สวัสดีครับที่นี่ดีเจริญฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาลองวิเคราะห์ราคาหมูขุนนะครับว่าในช่วงออกพรรษาเนี่ยราคามันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมมีประสบการณ์เลี้ยงหมูมาไม่เยอะนะครับมีประสบการณ์เลี้ยงหมูมาประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเองแต่ว่าครอบครัวของผมเนี่ยทำเกี่ยวกับเกษตรกรเลี้ยงหมูทำเขียงหมูมาเป็น10 ปีแล้วนะครับก็ได้ความรู้จากพ่อกับแม่ผมมาค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยพอที่จะมีความรู้มาลองวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ดูว่าราคาหมูในช่วงออกพรรษาเนี่ยมันจะลดลงหรือมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ขอบอกกันครับว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของผมเท่านั้นนะครับในพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัย ตำบลโนนสว่างนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นเนี่ยจะเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับเพราะว่าหมูแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีราคาไม่เท่ากัน นะครับณปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่8เดือนกันยา2567นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ราคาหมูขุนส่งนะขายส่งนะครับขายส่ง อยู่ที่68บาทสำหรับเขียงผมนะครับหมูแม่พันธุ์คัดทิ้งนะครับหรือแม่พันธุ์ปลดเนี่ยอยู่ที่55บาท55บาทที่ขายส่งเข้ากับงานบวชงานแต่งงานศพงานมงคลพิธีต่างๆอะไรพวกนี้ผมจะขายราคาประมาณนี้ ส่วนเนื้อแดงนะครับที่เล่ขายตามหมู่บ้านเนี่ยผมขายกิโลละ110บาทเอ้ยไม่ใช่140บาท นะครับก็จะประมาณนี้ณปัจจุบันนะครับ นะ ส่วน แนวโน้มว่าหมูจะราคาขึ้นไหมเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยที่ผมเชื่อว่ามันจะราคาขึ้นนะครับ ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ราคาวัวนะครับราคาวัวกับราคาหมูเนี่ย ราคาวัวที่ถูกมากนะครับพอวัวถูกเนี่ยคนก็หันไปกินหมูกินวัวค่อนข้างเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาวัวเนี่ยเริ่มถีบตัวขึ้นแล้วนะครับคนก็จะเริ่มหันเข้ามา หันมากินหมูเยอะนะครับ แล้วก็เกษตรกรเลี้ยงหมูในโซนพื้นที่ของผมเนี่ย เริ่มที่จะล้มหายตายจากไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย โรคระบาด ASS เข้ามานะครับมันทำให้ราคาหมูเนี่ยสูงขึ้นนะครับจากกิโลละ ตอนนั้นขายกิโลละ64บาทมั้ง พอ ASS ระบาดเนี่ยราคาถีบขึ้นไปถึงกิโลละ110บาท คิดดูครับว่ากำไรจะมหาศาลขนาดไหนในช่วงนั้นเนี่ย ผมขายหมูไป ผมเลี้ยงหมู10ตัวนะครับ10ตัวกำไรตัวละ 7,000 นะคิดดูแล้วกันว่า คือกำไร 70,000 นะ 10 ตัวผมได้กำไร 70,000 นะคิดดูแล้วกันว่าในช่วงนั้นนะครับ แต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับพอผ่านพ้นเวลานั้นมาแล้วเนี่ย ราคาตกเลยนะครับเกษตรกรเลี้ยงหมูเนี่ย เริ่มเข้ามาเลี้ยงหมูกันเยอะคนเคยลง10ตัวก็ลง20เคยคนลง20ก็ลง40ตัวแล้วก็มีเกษตรกรหน้าใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะทำให้หมูล้นตลาดครับหมูล้นตลาดแล้วก็บวกกับ หมูเถื่อนเข้ามา ทำให้ราคาโอ้โหหมูถูกมากอะนะครับเหลือจากกิโลละ110 บาทเหลือกิโลละ50 บาทอะ ขาดทุนนะครับใครที่ซื้อลูกหมูเข้ามาเลี้ยงในช่วงนั้นขาดทุนย่อยยับกันหมดนะครับเพราะว่าต้นทุนต่อตัวปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ตัวละ 5,000 บาท นะ 5,000 บาทแล้วขายให้เขียงอ่ะ ขายให้เขียงอ่ะเขียงมันก็ต้องกดราคาอยู่แล้วนะครับกดราคาลงนะครับก็ซื้อกันกิโลละ50 บาทในตอนนั้นพูดง่ายๆว่าขาดทุนกันย่อยยับ นะครับหมูล้นตลาดเขียงหมูจับไม่ไหวแล้วก็บวกกับราคา บวกกับหมูเถื่อนเข้ามาโจมตีในประเทศไทยเนี่ยโอ้เขียงหมูก็ขายไม่ออกเลยนะครับซื้อมาขายไม่ได้เลยบางคนเกษตรกรเลี้ยงหมูบางคนก็ใช้วิธีการขายเอง นะครับ จนเวลาลากมาถึงปัจจุบันเนี่ย เกษตรกรเลี้ยงหมูก็ลดลงเยอะนะครับลดลงเยอะผมก็เลยคิดว่า หมูปริมาณหมูในพื้นที่ของผมลดลงแล้วก็บวกกับราคาวัวที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เลยคิดว่า ออกพรรษาเนี่ย หมูจะราคาขึ้นประมาณ2 บาท นะครับเขียงผมคิดว่าถ้ามันขึ้นนะผมจะขายจากกิโลละ68 บาทเนี่ยเป็นกิโลละ70 บาท นะครับก็อันนี้ก็เป็นวิเคราะห์ แนวทางการเลี้ยงหมูนะครับว่าหมูจะราคาขึ้นหรือจะราคาลง นะครับก็เป็นประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูของผมแค่ปีเดียวนะครับ พูดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีหลักฐานนะเดี๋ยวผมเอาหลักฐานให้ดูว่า ผมเชื่อว่าหมูจะราคาขึ้นยังไงนะครับไปดูกัน โอเคครับก็นี่คือหลักฐานนะหลักฐานว่าผมเชื่อว่าหมูจะราคาขึ้นหรือเปล่านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะเลี้ยงหมูเนี่ยแต่ละล็อตเนี่ยผมเลี้ยงแค่10ตัวนะครับเนี่ยเลี้ยง10ตัวล็อตที่1เลี้ยง10ตัวล็อตที่2เลี้ยง12ตัวประมาณนี้ครับเลี้ยงไม่เยอะครับเนี่ยเห็นไหมล็อตที่3ก็เลี้ยงแค่12ตัวเห็นไหมครับ แต่พอมาถึงล็อตที่4เนี่ยผมลงเลยครับเนี่ย20ตัวล็อตที่4ล็อตที่5เนี่ย13ตัวล็อตคือล็อตเนี้ยผมลงไปเลย33ตัว ล็อตที่4เนี่ยก็จะได้ขายประมาณสักช่วงออกพรรษานะครับ ช่วงออกพรรษาผมเชื่อว่าหมูจะออก จะราคาขึ้นช่วงออกพรรษาแน่นอนผมก็เลยลงไปเยอะเห็นไหมครับลงไปเยอะเห็นไหม ลงไป วันที่ 21 เดือน 4 ก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา 5 เดือน ตุลาก็จะเข้าประมาณ 5 เดือนครึ่ง 5 เดือน 6 เดือน เนื่องจากผมเนี่ยที่บ้านเป็นเขียงหมูอยู่แล้วนะครับ หมูจะน้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะจะ110กิโล120 130กิโลยังไงมันก็ขายได้นะครับผมก็เลยจะเลี้ยงลากยาวไปเลย5 เดือนนะครับ5 เดือนจะน้ำหนักยิ่งน้ำหนักเยอะยิ่งได้กำไรเยอะนะครับผมมั่นใจนะครับทั้งหมด33ตัวนะครับที่ผมลงไปล็อตนี้ก็จะได้ขายช่วงออกพรรษา นะฮะ อันนี้คือหลักฐานว่าผมเชื่อว่าหมูจะราคาขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาลองดูครับว่า ในช่วงออกพรรษาเนี่ย หมูจะราคาขึ้นหรือจะราคาลงตามที่ผมวิเคราะห์หรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเกษตรกรเลี้ยงหมูถ้าเกิดใคร อยากจะเลี้ยงหมูก็ลองวิเคราะห์ราคาหมูดีๆนะครับให้วิเคราะห์ ข้ามไปสักครึ่งปีเลยได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าหมู1ตัวเนี่ยใช้เวลาเติบโตเนี่ยประมาณ4 เดือนครึ่งนะครับคนที่บอกว่าเลี้ยงหมู3 เดือนครึ่งเนี่ย3 เดือนก็ได้ขาย3 เดือนครึ่งก็ได้ขายอย่าไปเชื่อเขานะครับหมูพวกเนี้ย เอาจริงนะเท่าที่ผมเคยเชือดหมูแล้วขายเองมาเนี่ยเนื้อมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เนื้อมันอาจจะแดงแหละแต่ว่าเนื้อไม่ค่อยแน่น บางตัวเนี่ยเชือดมาปุ๊บทิ้งไว้2 ชั่วโมงนะครับน้ำในเนื้อไหลออกทำให้เนื้อเนี่ยน้ำหนักลดลงไปอันเนี้ยหมูอายุน้อยนะครับถ้าหมูที่จะอายุดีจริงๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก4 เดือนครึ่งอันนี้กำลังดีเลยเนื้อแน่นนะครับไม่มีน้ำในเนื้อด้วยนะครับเวลาเชือดขายทิ้งประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง1 วัน 2 วันเนี่ย น้ำหนักลดน้อยมากนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงหมูนะครับก็ลองวิเคราะห์ราคาหมูดูนะครับลองคิดหาหลายๆปัจจัยดูนะครับว่ามันจะไปได้ไหมส่วนผมก็มีข้อมูลให้ประมาณนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ